สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในกับผมนั่นเองนะครับ BosGamerMgic นะครับผม วันนี้นะฮะ เราอยู่ใน pubg mobile นะครับผมใน Server beta นะฮะ ไม่รู้ว่าผมได้โค้ด เอ่อ มันสุ่มแจกโค้ดหรือว่าได้ทุกคนนะครับ ก็เลยได้มาเล่น Server beta นะฮะ เป็น Godzilla นะครับ Gojira นะฮะ ก็ ตื่นเต้นมากครับ พอดีผมเป็นแฟน Godzilla อยู่แล้วนะฮะ ก็แบบ <laughs> สะใจนิดนึงนะฮะ ที่เห็นแบบ ใกล้ๆนะครับ โอเค อันนี้ก็รอแมทไปนิดหนึ่งนะครับ ว้าว มันช่างสวยงาม ดูนั่นสิ <laughs> โอเคครับ ก็รอแมทอีกสิบกว่าวินะครับ ก็จะได้เริ่มเกมกันแล้ว เราก็จะได้เห็นก็อตซิลล่าใน map ด้วยนะครับ ก็ทำลายตึกแล้วก็มีฆ่า monster ด้วยนะครับ ว้าว นี่มันน้ำพุ พื้นตื้นมากเลยนะ แต่ไม่รู้มุดลงไปได้ยังไง <laughs> นั่นไง เธอเห็นอะไรนั่นไหม นั่นมันก็อตซิลล่า <laughs> โคตรตัวเล็กเลยอะ แต่ถ้าลงไปนี่โคตรตัวใหญ่ มี monster ใน map ด้วยนะครับ เป็น monster แบบหลายเลเวลมากเลยนะฮะ มันสามารถขึ้นบ้านได้ด้วยนะ ผมลองไปฝึกเล่นมาแล้ว โอเค เราจะลงแถวๆ ก็อตซิลล่านะครับผม ก็ดูก่อนนะครับ ก็อตซิลล่านี่มาทางนี้ใช่ไหม ลงโพชินกินะครับ ก็เตรียมลงเลยนะฮะ ส่วนใหญ่อะอ่า beta จะเป็น bot ซะส่วนใหญ่นะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลกังวลเรื่องคนนะครับเราไปฟาร์มแล้วก็ไปตามดูก็อตซิลล่ากันดีกว่านะ มีของด้วยนะครับ แต่เป็นเป็นอีก map หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็หารถไปหาโกจิล่านะครับ โอเค พี่ก๊อตของเรา ก็สามารถพ่นแสงใส่ คนได้ด้วยนะฮะ ผมโดนมาแล้ว ก็คือยิงกระบอกอยู่ดีก็ ตายนะ <laughs> ตาย ตายแบบงงๆ โอเค เอ้ย ผมปรับ เอช ดี นะเนี่ย น่าจะปรับลงอีก ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ปรับ เอช ดี มันดู มันดูคนยากๆ โอเคครับ พ่อหนุ่มนักกล้าม นี่ไง โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ เสียงอะไรวะนะ เฮ้ย มี เอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ย ขึ้นมาตอนไหน ไอ้บ้าเอ้ย มี monster อยู่ข้างล่างนะฮะ เป็นแมงมุม spider มัน drop ของด้วยนะ เดี๋ยว ลงไปกำจัดมันสักนิดหนึ่งนะฮะ โอ้ย แต่ก็ระวังด้วยนะครับ มันจะเข้าประตูไม่ได้ โอ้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 มันดำดีละ เรามาเสียงก็อดซิลล่าไม่นะ แกเข้าไม่ได้สินะ <laughs> ประตูมันเล็ก อืม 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 โอเคครับ เดี่ยงไปละ ได้ อ่า ได้เข็มนะฮะ หารถแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะตามล่าโกจิระกัน มีเส้นทางของนางเดินด้วยนะ โอ้ นี่มันเสียงก็อดซิลล่านี่นะ โอ้ย รู้สึกว่าเริ่ม เริ่มใกล้แถวเราแล้วนะฮะ น่าจะเดินผ่านมาทางแถวแถวโพชิงกินิดนึงนะครับ แบบเฉียดๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะหารถตามไปนะครับผม มันก็ไม่มีเลยนะฮะ ก็ รอเก็บเอากระบอกแล้วกันนะของ เก็บของคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับ จะมาเล่น พับจี แบบ อ่า ที่ ไม่ใช่ Server beta นะฮะ ผมก็จะกากๆหน่อยนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ว่าก็เล่นบ่อยนะช่วงนี้ก็เลยแบบชินๆละ เอ้ย ไม่มีรถเลย ไม่นะ วงแดง โอเคครับ เจอรถแล้ว อืม ดีที่ไม่ใช่รถเปิดประทุนนะฮะ โอเคครับ ผมจะโดนบอมตายก่อนนะเนี่ย วงแดง วงแดงอยู่แถวนี้ ก็อตซิลล่านี่ drop อันนี้ด้วยนะ drop เป็น เอ่อ คีบหลังอะแล้วมันกลายเป็นระเบิดด้วย นั่นไง นั่นมันก็อตซิลล่า ผมเจอเธอแล้ว เธอสวยมาก <laughs> โอเคครับ ตรงนี้มีที่ชมวิวด้วยล่ะ เราไปชมวิวนิดนึง โอ้ย ไม่นะ ว้าว ได้เจอ ศึกฆ่ากันของก็อตซิลล่านะฮะ ถ้าเราไปใกล้ๆนี้เราจะเป็นอะไรไหม เราไปใกล้ๆแสงที่ก็อตซิลล่าพ่นนะครับ จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ เบรก เบรก เบรกไง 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 เอ้ย เอาตาย แล้วก็ไม่เห็นด้วย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาขึ้นกระเช้านะฮะ ผมขับรถไม่เป็นเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอาแล้วมันขึ้นไงเนี่ย มันขึ้นไง โอ้ มีของ drop ด้วย เพิ่งรู้ว่ามีของ drop ด้วย Control อ่า ขึ้นไป ว้าว เราจะสูงเท่าเธอไหม เราเห็นเธอนะ กอชิล่า โอเค นี่เห็น น่าจะสูงสุดแล้วนะ อ้าวไม่ลง อ้าวไม่ลง อ้าว อ้าว เอาแล้วจะลงไงเนี่ย ไม่นะก็อดซิลล่า เราโดดลงไปเป็นอะไรไหม เอ้ามีร่มโอเค นึกว่าจะ หงซะแล้ว <laughs> โอเคครับไปดีกว่านะฮะ ไปล่า monster กันดีกว่า เดี๋ยว ลูกกระสุนแค่นี้จะทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันมี monster ใน map เยอะเลยนะ เราสามารถไปกำจัดได้นะครับ เพื่อเอาของ drop โอ้ shit bot อ้าวตาย นี่มันใช่ bot หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่นะ ปกติเจอแต่ bot นะฮะ เอ้ย โอเคครับก็เอามารีวิวคร่าวๆนะครับก็ยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ ผมว่า skill ที่โกงของตัวนี้ก็มีอีก skill หนึ่งนะครับก็คือ skill ปลดล็อกเต็มขั้นนะครับที่กระจายหนามนะผมว่ามันค่อนข้างโกงนะครับเพราะ skill ที่เราแปลงร่างเป็นล้ออ่ะมัน cooldown แบบเร็วมากๆนะฮะ ก็คือได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบฟรีๆนะครับแบบฟรีๆนะฮะ ก็เลยเอา skill ไอ้ก็เลยผมก็เลยเอา perk ที่แบบ อัพเวลเต็มเร็วมานะฮะเพื่อจะได้แบบเก็บ sur แบบเร็วง่ายๆนะครับโอ้โหแบบนี้สิ จะได้สักตัวไหมนะโอเคครับ ล้มไปแล้วนะฮะ แต่ว่า sur พวกนี้มันก็โหดเหมือนกันนะ